โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยกับดักเหรอเนี่ย
โอ้ย แย่เลย โอเค ตอนนี้เหมือนฉันจะอยู่ร้านทำผมนะเนี่ยดูซิ เฮ้ย อ้าวไปจากที่นี่กันเถอะ ดูเหมือนว่าประตูมันจะล็อกด้วยนะ โอเคดันเลยดีกว่า อ๋อเราต้องออกไปจากที่นี่ทางปล่องควันนี้นะ โอเคโอ้ย อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวสิ มีน้ำหอมเต็มไปหมดเลย เราจะไปยังไงดี อย่าบอกนะว่า น้ำหอม ขอบคุณนะ โอเค เดี๋ยวเหมือนว่าจะมีน้ำหอมปล่อยออกมาเยอะแยะเลย โอเค ครับ โอ้ยเดี๋ยว เหมือนจะมีกรรไกรออกมาตัดเราด้วย โอเค ฮะ ไม่มีทางไปเหรอ เฮ้ย เราต้องเดินข้างบนเหรอ ยังไงอะ ฮะ โอ้ โอเค โอ้ย เราต้องขึ้นไปทาง หลังคา หลังคาโอ้ย หลังคาเหรอเนี่ยโอ้ยไม่มีแสงแล้วเว้ย โอเค เฮ้ย โอ้ย เธอเป็นใครอะ
แกไม่จะจับฉันดีๆ ออกไปตรงนี้เลย
หมดแล้วอะทุกคน โอ้ย เขากำลังตามมา โอเค อุ้ย มีมีดด้วย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยสะดุดล้มเลย เฮ้ยแย่เลย อุ้ย โอเค เอาไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย เราถูก จับมาในคุกอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยอะไรอ่ะ ฮะ ค้อนเหรอ โอเค ไปกันเถอะ อึ๊บ เฮ้ย หนทาง นี่ อ้าวทำไมมันไม่แตกอ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะ ฮะ อะไรอ่ะ ทรงผมพี่ลึกทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เหรอ เออ เอ๊ะ อ๋อโอเค โอ้ย เอ๊ะ โอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร โอ้ยฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย โดนแสงเลเซอร์เจ็บเลย โอเค ไปต้องหลบก่อนนะ โอ้ย ท่อเหรอ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ฮะ ฮะ เอ๊ะแล้วมาโผล่กันที่ไหนเนี่ย ฮึบ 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 โอเค ฮะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วต้องกดปุ่มก่อนเหรอ โอเค ฮะ เข้าใจแล้ว เพื่อนครับ เออ ทางไหน อ๋อมันต้องไปทั้งสองทางเลย อึ๊บ อึ๊บ ติ้ง โอเค เดี๋ยวไปอีกทางหนึ่ง ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค นี่นะ โอเค รีบไปกันเถอะ โอ้บันไดเหรอ เอ๊ะเราออกมาแล้วเหรอเนี่ยดูสิ โอ้ยเราไปข้างหน้าโอ้ย ไม่นะเขากำลังตามเรามาแล้วไปกันเถอะ ช่วยด้วยเขาตามมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขากำลังปีนเรามาแล้วอ่ะ ช่วยด้วย เขาตามมาแล้ว โอ้ยแย่เลย อันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ย น้ำหอมช่วยฉันอีกทีนึงเถอะ โอเค เฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีกุญแจเลย เออ อ๋อนั่นไง เจอแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย เย้ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราผ่านแล้ว ไหนดูซิ เออโอเค โอเค